ดูดวงชาวราศีเมถุน นางเอาเงินมาให้นะครับ ให้รีบขอโทษนาง นางในที่นี้คือนางบนสวรรค์ชั้นฟ้านำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งครับผม สิ่งเหล่านี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่นางฟ้าแม่ทูลหัวที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาตัวท่าน ท่านจะเจริญรุ่งเรืองรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะจัดแจงเปลี่ยนแปลงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งไม่แน่ใจ นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในดวงชะตาข้าพเจ้าไม่แน่ใจข้าพเจ้าสับสนข้าพเจ้าชิงไหวชิงพริบมันเกิดอารมณ์ภายในจิตใจลึกๆเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านควรที่จะต้องระแวดระวังกับเจ้ากรรมนายเวรเขามาบังคับจิตใจของท่านเพราะฉะนั้นนางจะให้ท่านรวยแล้วรีบขอโทษซะนางสวรรค์ชั้นฟ้าดลบันดาลให้ท่านนะครับเจริญรุ่งเรืองปลดปล่อยในสิ่งที่นะครับเขาเรียกว่าตึงเครียดนะครับผมปัญหาต่างๆวงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดาบสองคมเกิดขึ้นเขาเรียกว่าไปทางไหนก็เจ็บจะไปต่อก็เจ็บจะถอยหลังก็เจ็บในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างถึงเวลาคราวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบร้อนเลย ในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาจะมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีกับทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านจะได้เป็นที่หนึ่งขอทำนายในที่นี้แต่ว่าจะไม่สู้เลยไม่ได้ มันไม่มีสิทธิ์เลือก โชคชะตาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีเมื่อถึงเวลาคราวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ นะผมดวงเป็นเศรษฐีเงินล้านท่านจะต้องเตรียมตัวจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีปัญหาต่างๆที่ทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานดิ้นทุรนทุราย ดิ้นทุรนทุรายกับพื้น นะผมการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินหรืออาชีพเสริมใหม่ๆกำลังจะเข้า มาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงชะตาชีวิตรับทรัพย์ จะมีโอกาสทองโอกาสมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาครับผมดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งจิตใจอ่อนโยน นะครับก็แปลว่ามีเมตตามหานิยมไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราของท่านเพราะนั้นท่านควรที่ต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบกับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเข้ามาครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาโดนจิตโดนใจโดนใจของท่านทำให้ท่านรู้สึกว่าในโชคชะตาของท่านกำลังจะเป็นไปได้ด้วยดี พระราชาถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันก็ถึงเวลาคราวบุญกุศลวาสนาจะรวยรวยรวย นะผมการชิงไหวชิงพริบระวังใครบางคนเข้ามาเล่กลเล่หลอกเล่เพทุบายแต่ไม่รู้ใครหลอกใครกันแน่เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับชาวราศีนี้ นะผมอัศวินถือถ้วยทองนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่คนอิจฉาก็แพ้พ่าย ครับพังพินาศ นะผมถ้วยทองพระราชาถือถ้วยทองอันยิ่งใหญ่บารมีอันยิ่งใหญ่จะปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาทำให้ท่านได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้แปรเปลี่ยนแห่งความรักอันยิ่งใหญ่ นะผมซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหารเอาจริงเอาจังผสมเล็ดทุ่งข้าวเหลืองอลามเอ็มเพสตกตำแหน่งนะผมแล้วหารคู่เกิดความแช่มชื่น นะผมทุ่งข้าวเหลืองอลามแปลว่าดวงชะตาของท่านจะมีกินมีใช้ไม่ขาดสาย มีเงินมีทองมีบารมีมีวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาไม่ขาดสาย นะผมจะมีคนอายุน้อยกว่านำพาซึ่งความประสมเร็จข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลมีดดาบจะล้อมรอบปิดหูปิดตาไม่ให้ท่านออกไปจากจุดนี้ ครับข้าพเจ้าไม่ให้เอ็งรวย ครับผมเอ็งท่านจะเจอแบบนี้ ครับผมข้าพเจ้าไม่ให้เอ็งรวยครับผมก็รวยไม่ได้ รวยมันเกินหน้าเกินตา นะผมผู้คนเยอะแยะมากมายดลบันดาลให้ท่านออกไปจุดนี้หรือเปล่า นะครับสังเกตดูให้ดีนะ แต่ละคนดวงชะตาไม่เหมือนกันแต่อุปสรรคกีดขวางอยู่ข้างหน้าแล้วเป็นภูเขาอยู่ข้างหน้าให้ท่านเดินอ้อมมา เราไม่จำเป็นจะต้องเดินเหมือนเขานะครับเขาปีนต้นไม้เก่งเราเดินเอาก็ได้ นะครับผมเขาขับเบนซ์ เราเดินเอาก็ได้ขี่จักรยานก็ได้ มันถึงจุดหมายเหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องรีบร้อนนะครับสุดท้ายก็ไปจากโลกนี้กันทั้งหมดทุกคนอยู่ดี นะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบร้อนแต่ยังไงก็แล้วแต่โชคชะตาของท่านจะมีคนเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดจะมีคนเข้ามาสนับสนุน ตกตำแหน่งที่ดี นะครับผมจะมีอำนาจบารมีวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูหนุนนำโชคชะตามีดปักตรงกลางใจ ครับเจ็บแน่นอน ครับเจ็บหรือเปล่าครับต้องเจ็บสิมีดสามดาบเจ็บแน่นอนถ้าตามเชื่อตามดวงชะตาบ่งบอกได้เลยว่าโชคชะตาของท่านเอาแน่เอานอนไม่ได้ ครับเดี๋ยววันนี้รวยพรุ่งนี้จน พรุ่งนี้รวยดีใจ เย้ดีใจพรุ่งนี้จน เสียใจพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้จนเป็นบ้าไปดิครับผมดวงชะตาเราเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าไปยินดีเสียใจกับมันรวยก็รวย จนก็เข้านั้นแหละเดี๋ยวมันก็พลิกขึ้นไปพลิกไปพลิกมาอยู่ตรงนี้แหละ ครับผมมีขึ้นมีลงอ่ะมันเขาเรียกอย่างเงี้ยน้ำขึ้นให้รีบตัก ครับผมถ้าท่านเชื่อเรื่องดวงก็บอกแล้วไงน้ำขึ้นให้รีบตักแต่ว่าถ้าท่านนะครับผมขึ้นลงแล้วก็เป็นไปตามดวงชะตาเสียใจดีใจเสียใจดีใจ นะครับจะกลายเป็นวิปลาสได้นะครับ ระวังให้ดีการมองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดมองไปถึงต่างดินต่างแดนมองให้กว้างโอกาสเยอะแยะมากมายที่ท่านจะได้มองเห็นถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้วหรือยัง ถ้าถึงแล้วก็ต้องลื่นเริงสังสรรค์แจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีมีคนประจบประแจงเลียแข้งเลียขา เมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ตกตำแหน่งนะครับ The Sun ครับผมเตรียมตัวปักธงซื้อที่ดินซื้อบ้านซื้อรถทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของท่านของของท่านรออยู่แล้วไม่ต้องดิ้นรนมากมาย ครับผมราชสีห์มานอนซบตักปกปักคุ้มครองรักษาครับท่านจะได้คู่ครองที่มีอำนาจ คู่ครองที่มีอำนาจบารมีวาสนา ปิดมีดปักตรงกลางใจนะครับปักลงมานอนไม่หลับดิ้นทุรนทุรายนะครับอยากจะรวยเดี๋ยวนี้อยากจะปังเดี๋ยวนี้อยากประสบความสำเร็จเดี๋ยวนี้แต่ต้องยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีไม่เอาอยู่คนเดียวไม่ชอบ เหนื่อย ครับผมปัญหาต่างๆการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีท่านจะได้เป็นที่หนึ่งนะครับถ้าเป็นคนเก่ง ครับผมกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเป็นจิตใจห้าวเหมือนหญิง ครับผมถ้าเป็นท่านเป็นชายฟังคลิปนี้อยู่ก็เป็นว่าใจของท่านรวดเร็วทันใจนะครับผมต้องการแบบอารมณ์แบบหญิงๆทันทีทันใด นะครับ การลื่นเริงไล่ลำเล่นลำเล่นระบำเพลงกองกัน นะครับท่านจะได้มีความสุขสุขสมสมหวังดังใจหมายโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาตกตำแหน่ง ม้าพยองนะม้าพยศ นะผมกล้าได้กล้าเสียเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาไม่สู้ไม่ได้ไม่กล้าลงทุนไม่ได้นะถ้าได้ก็คือได้ใช่ก็คือใช่ไม่ได้ก็คือหยุดนะผมเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณี นะครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ติ๊บหมอซันได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงชะตาเปิดรวยๆๆครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นครับ